คุ้มค่าทุกนาทีช่อง3เขามีของดีทุกเวลา นาฬิกาเกินเที่ยงนิดหน่อยเชิญท่านมาย่อยอาหารโภชนา
ทานข้าวกันให้เต็มอิ่มพ่อเป็ดเชิญยิ้มกำลังจะมา เอาตลกมาส่งถึงบ้านหัวเราะกันบานชื่นฉ่ำอุรา ก่อนบ่ายคลายเครียด
ไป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 
โอ้ย
เฮ้ยอากาศก็ร้อน
เฮ้ย ช้ำ
ฮะ
ถึงแล้วก็ถึงแล้ว
ใช่เปล่า
นี่แหละหลังนี้แหละ
นี่แกพามาถูกเหรอ
ถูกสิวะ
แน่ใจนะว่าพามาถูกทำไมบ้านมันใหญ่โตขนาดนี้
เฮ้ย นี่บ้านหรือโรงเจวะทำไมใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย
นี่ เองไม่ก็นี่ไงข้ากำพาเองมาตามเนี่ยแผนที่ที่เขาเขียนมาให้เนี่ย
เอาดูบ้านเลขที่ดิบ้านเลขที่เท่าไหร่อะ
บ้านเลขที่16 24
เฮ้ย
นี่จะ นี่
อะไร
ไม่ใช่ละ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
16 24ผิดยังไงแล้ว
ผิดแล้ว ไอ้นี่บ้านเลขที่ 88/888 มันจะมา16 24ได้ยังไงแล้ว
82
82 16
83
83 24
รวมกัน
16 24
นั่นเห็นไหม ใช่เองดูสินี่เห็นไหม
เออใช่แล้ว
บ้านหลังนี้แหละ เฮ้ยเรียกเฮ้ย
มีคนอยู่ป่ะ
พี่กดา
เออเรียกกันแล้ว
เฮ้ย นี่ฉันจะบอกให้นะตะโกนให้คอแตกก็ไม่ได้ยินหรอก
เอาเหรอ
บ้านหลังเบ้อเร่ออย่างเงี้ยใครจะได้ยิน
เอาแล้วทำไงวะ
มีก้อนหินไหมวะ
ทำไมอ่ะ
เอาเฟี้ยง หลังคา
อ๋อเอาก้อนหินขว้างหลังคา
เออพอได้ยินหลังคาพอเขาได้ยินว่ามีใครเอาหินมาขว้างหลังคาเขาจะได้มาออกมาดูพวกเราไง
อ๋อสงสัยเจ้าของบ้านไม่ทันออกมาแล้วเข้าว่าตำรวจมาจับพวกเราก่อนแล้วไอ้บ้า คิดได้ยังไงวะเนี่ย
เออปัญญาอ่อนติ๊งต้องว่ะเอาอย่างงี้เอาวิธีฆ่าไปใช้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลย
ยังไงวะ
เดี๋ยวหาจอบหาเสียมมาคนละอันนะ แล้วก็ขุดอุโมงค์ลอดใต้บ้านไปขุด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 ให้ไปโผล่กลางบ้านได้เข้าบ้านเลย
นี่ไม่ใช่ของดำดินนะไอ้โถ
นี่ไง
นี่ไงโบราณเขาถึงบอกไว้ว่าคบกับคนโง่นะไม่เกิดปัญญา
ใช่
พระเจ้าประคุณเลย
นี่แสดงว่าที่บ้านไม่มีทีวีอะไรดูหนังซีรีส์เกาหลีเคยดูกันบ้างไหมเนี่ย
เราเคยดูเหรอ
เปล่าอาศัยข้างบ้านดู
อ้าวนั่น จะมาคุยทำไม
นี่ บ้านคนรวยๆค่ะเคยดูในหนังนะเว้ยเวลาเขามาบ้านใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องเคาะประตูเรียกเพื่อเป็นมารยาทลบ
เออ
ยังไงล่ะพี่จ้อย
เคาะประตูเรียกเขา เขาทำอะไร
โอ้ย
เอาอะไรกันเคาะประตูเรียกเขาเนี่ย
นี่คฤหาสน์นะไม่ใช่ห้องแถวจะได้มาเคาะแล้วได้ยิน
มาเคาะทำไมแล้วนี่ในกรุงเทพบ้านเขาใหญ่โตเขามีนู่นออด
หากลืมไปเอาลบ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 
โอ้โห ตายแล้ว
อะไรวะ
อะไรไป
ไป
จะเคาะทำไมแล้วนี่เขาใช้
เมื่อกี้พูดว่าไงนะคบคนโง่แล้วทำไมนะ
ไม่เกิดปัญญา
นี่ไงนี่ไงไม่ต้องไปคบหรอกแกนะโง่แล้วก็ไม่มีปัญญา
ฮะ
เอาอีกทีเว้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันต้องมีปัญหาแน่ๆ
ทำไมอ่ะ
กดทีแรกมันว่าฉันติงตอง
เฮ้ยใช่เหรอ
กดทีที่สองมันเอาหมาจะมากัดฉันเลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ว่าบ้านนี้ออดมาเลี้ยงหมาด้วยโอ้โห
หมาฉันไม่เอาฉันไม่เอาแล้วเฮ้ย
เอางี้ให้กดเอง
เฮ้ยระวังนะเว้ย เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรซ้อมเสียงไว้
โอ้
คืนนี้จะไปร้องคาราโอเกะ
ไปเลยแหมแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอพี่การดาเนี่ยเล่นกันอยู่ได้พี่สามคนน่ะ
เอ็งกดดิ
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ ขณะนี้มีคนมารออยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ
พอกันเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเอาเป็นเล่นไปได้
จะได้เข้าบ้านกันไหมเนี่ยมาเดี๋ยวฉันกดเอง เราจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เราจะใช้วงล้อหลักที่1หลักที่3หลัก4แจ้งวัฒนะปากเกร็ดแคลายข้ามสะพานนวลชวี
นี่ จะข้ามสะพานนวลชวีไปไหนเนี่ย
อ๋อเขาจะไปบ้าจันหนู
เดี๋ยวเสร็จงานนี้เราค่อยไป
ไปสักนะ กดดีๆดิ
เร็วพี่น่ะพี่ส่งมาเอาเร็ว
กดเลย ดังแล้ว
ใครอ่ะ
เฮ้ยคนมีคน
คนหรือหมา
หมามั้ง
ลองหอนสิ อ๋อ หมามาเล่นออด
เฮ้ยยังไงเลย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
เขากดแล้วไม่มีใครออกมาเลยวะ
เอาใหม่ดิพี่
เฮ้ยกดใหม่ดิกดใหม่ดิ มายังมายัง
ใครอ่ะ หมาหรือคน
คน
อ๋อ คนมาเล่นออด
อ้าวแล้วยังไงวะเนี่ยเฮ้ย
โอ้จะได้เจอกันไหมเนี่ย
สงสัยต้องเข้าไปแล้วละวะ
ไประวังระวัง
เข้าไปเลยยังไงนะยังไงต้องบุกอ้าว นี่ยังไงเนี่ยมาแอบเล่นมุกอยู่ในบ้านคนเดียวเนี่ย
แม่ครับ
ออกไปเปิดประตูรับสิอุตส่าห์มาเนี่ย
คนก็มากดออดหน้าบ้านไม่ได้ยินเสียงออด ฮะ กระดา
ใจเย็น
อะไรเนี่ย
กันดา จะถีบพี่ทำไมอะ
ใคร
จำไง
จำไหนอะ
เอ้า ไม่น่าเชื่อเลยอะ
จำเองไม่ได้วะ
กันดามาอยู่กรุงเทพทำไมหน้ากันดารเหลือเกินนะ
นอนแอร์มาก
ชมไง
พี่กันดา พี่เฉิมไงแฟนพี่อะใจบ้านนอกอะ
เฮ้ย
นี่ก็มะลิไง
นี่ฉันว่าการดาคงจะจำพวกเราไม่ได้หรือว่า
ทำไม
ฉันว่าคนจีนเฉาะสมองเอาไปกินแล้วล่ะดูแล้ว
เฮ้ยไอ้บ้าไม่ใช่ลิง
อ๋อเหรอ
เฮ้ยคือพี่คิดถึงกันดามากเลยนะ ก็เลยพาพวกเราเนี่ยมาเยี่ยมกันดาที่นี่ไง
ใช่
อย่าไปลวนลาม น้องเขาอาย
พี่กันดา
โอ้โห
นี่บ้านพี่กิ่งแก้วเหรอ หูทำไมพี่กิ่งแก้วเขาอยู่บ้านหลังใหญ่โตอย่างเงี้ยพี่
โอ้โหนี่เราบ้านขนาดนี้โอ้นี่สร้างไว้เนี่ยหมดเดือนเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห นี่
อย่า
จัดการจัดการจัดการจับแพงเนี่ยแพงเนี่ย
เฮ้ยไอ้แพงไม่เท่าไหร่หรอกนี่เป็นของเก่านะเนี่ย
เก่าขนาดไหนวะ
ราชวงศ์ถังว่าเก่าแล้วนี่เก่ากว่าราชวงศ์ถังอีก
เก่ากว่าราชวงศ์ถัง อันนี้ราชวงศ์ไหนเนี่ย
ราชวงศ์ปี๊บ
หูยมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เยอะเลยอะ
เยอะเลยอะ
นี่ เฮ้ยนี่โอ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
อย่าไปยุ่งของเขา
ถ้าจะแพง
เขาแตก
อ๋อ เฮ้ย นี่เจอแล้ว
อะไรอะ
ไอ้นี่เองที่ทำให้เขามีปัญหากัน
อะไรเหรอ
มือที่สาม
โอ้ย
เก็บไว้
นี่แจ้งตำรวจเลยวะ
อะไรวะ
แจ้งตำรวจ
แจ้งทำไมวะ
ว่าบ้านนี้มีหมา
อย่าไปจับ
ของดีทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ย นี่ เฮ้ยเชิม
อย่า
อุ้ย โอ้ยกระจกกระเชิม
อย่าขึ้นไปของเขาเปิด
เฮ้ยเชิมดูสิกระจกนี่สวยมากเลยฮะ
เฮ้ยมะลิ
เฮ้ย
นี่ ไปส่องกระจกกันดูเร็ว
ไม่เอาไม่เอา ไม่ได้นะมะลิเข้าไปใกล้ไม่ได้มะลิเป็นผู้หญิงเข้าไปใกล้เนี่ยมันอันตราย
จะอันตรายอะไรแหมผู้หญิงกับกระจกนี่มันของคู่กันอยู่แล้วเข้าไป
ไม่ได้มะลิไม่เข้ามันอันตรายพี่
จะไปกลัวอะไรนักหนากลัวทำไม
มันเรียกอะไรอ่ะ
กระจก
นั่นไงเข้าไปเนี่ยมันกาจกเลยนะ เอา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่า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 หยุดเลยหยุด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 นี่ระวังหน่อยสิพี่
อะไรวะ
จะจับก็จับได้นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยจับได้แต่ตรงเนี้ยพี่อย่าไปจับมันนะ
อ้าวทำไมจับไม่ได้
มันกรอบ
ไอ้มันไปกรอบที่ใส่กระจกไว้
ยกไปนี่ยกไป
ยกตรงนี้
ไม่ต้องจะทำอะไร
ยกตรงนี้มันจะได้มองเห็นชัด
ๆจะยกทำไมให้เปลืองแรงล่ะพี่
อ้าว
ก็เรียกมันไปสิมันเดินได้
จะเดินได้ยังไงอะ
มันมีขา เฮ้ยไอ้กระจกตัวนี้มันมีลูกแล้วแน่เลยพี่
ทำไมอะ
เริ่มลายแล้ว นี่
อะไรอะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่ะ
อย่าไปจับอย่าไปจับ
ระวังระวังพี่ยกดี
ๆอย่าไปจับพี่เดี๋ยวแตก
ไปทุกคนหลบไปเดี๋ยวข้าจะส่องความหล่อของข้าก่อน นะ รูปหล่อนะเราเนี่ย
แน่
ไปเลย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 นี่ไอ้ดิ Oh my name is Rain
โอ้โห เลน
อะไร
อะไรอ่ะ เอ้ยมีอ้ำอธิชาติมาด้วยเว้ยโอ้อ้ำโอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวส่งผม ดูอะไรดูรังแคเหรอ
โอ้ย
ไอ้บ้าน้อยโพงอันนี้น้อยโพงาม จะวางระวังจะตกนี่อะไรแล้วเฮ้ย
แตก แตก ตายแล้ว แย่เลยตายจะแย่เลยอ่ะ
คือ พวกพี่อ่ะ
พี่เจ้าบอกว่าถ้าดูแลไม่ได้ถ้ากระจกแตกก็จะตัดหูหนู พี่ลองคิดดูสิถ้าหูหนูไม่มี หนูมันจะเหมือนปลาไหลไหมล่ะ
เอางี้มา เดี๋ยวพวกพี่เนี่ยจะออกเงินแล้วรวบรวมเงินกัน มันราคาสักเท่าไหร่กันเนี่ย
เท่าไหร่
โอ้ย90,000
90,000โอ้โหเดี๋ยว รถทัวร์หมดหรือยังวะเนี่ย
ไปไหนล่ะพี่
อยู่ได้ไงล่ะกระจกเขาแตก90,000น่ะ
อยู่ในความสงบ ฉันเป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้ ใครเป็นคนทำแตก ฉันไม่ได้คนทำแตก เธอเป็นใครเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ไง
เพราะฉันเป็น
การดา ใคร
ญาติค่ะ
บ้านนอก
ทำไมอะกระจกแตกอะ
สกปรก
อุ้ย
เลอะเทอะ
ใครพวกผมมาเหรอ
ฉันว่าตัวฉันเอง
ใจเย็นๆนะ
เราซื้อให้ใหม่ก็ได้
มีปัญญาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวพวกเราช่วยเอากาวต่อให้นะ
โอ้ยมะลิกระจกแตกเอากาวไปต่อเขาก็รู้อยู่ดีแหละเพราะมันเป็นรอยอะ
พูดไม่คิดใช้หัวสมองบ้างหรือเปล่า ของแตกเอากาวมาต่อ ฉันจะยกตัวอย่างให้เธอฟัง อย่างสมมติไอ้ตีเนี่ย มันทะเลาะกับเมียมันแตกแยกกันเนี่ย แล้วเมียมันจับได้ ว่ามันไม่ได้ประชุมเรื่องไอ้ติมมันไปมีเมียน้อย แล้วอย่างเงี้ย มันจะกลับมาคืนดีกันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม สมานลอยล้าว
เดี๋ยว นี่พี่พงษ์เนี่ยมีอะไรในใจกับผมหรือเปล่าเนี่ย ทำไมจะต้องเอาตัวอย่างครอบครัวผมมาอะไรเปรียบเทียบอะไร
พี่ยกตัวอย่าง
ตัวอย่างอื่นๆก็เยอะเนี่ยคนอื่นอ่ะนี่ก็มีเมียมีลูกทำไมนี่ก็มี ไรเนี่ยเพิ่งเลิกกับเมียไหมไม่เอามา
นั่น
เนี่ยมันทิ้งเมียมันทำไมไม่เอามายกตัวอย่าง
นั่นไป
แล้วอย่างพี่ผมเคยพูดไหมในรายการก่อนบ่ายเคยอำไหม เคยบอกกับพี่หมูไหม ว่าก่อนบ่ายเลิกเสร็จแล้วไปเที่ยวอาบอบนวดอะเคยพูดไหม ทั้งที่เมียก็โทรอยู่หลังรถ
พี่แสงระวี
ผมไม่เคยบอกเลยนะว่าเวลาไปเที่ยว sideline อะเคยพูดไหม
คนเนี่ยนะ ถ้าไม่เคยไปด้วยกันนะมันคงไม่รู้หรอกว่า sideline เป็นไง
โอ้ยโอ้ย
นิสัย
นิสัย
ชอบเอาเรื่องครอบครัวคนอื่นเขามาประจาน
ประจานให้เสียหาย
นิสัย
นิสัย
มันน่ะ
มึงอะ
นั่งลง อยู่ในความสงบ ฉันมีวิธีแล้ว ว่าเราจะจัดการเรื่องกระจกยังไง สุมหัวประชุม
ทำไมครับ
อุ้ยแดงเลย
ประชุม
เบาๆเบา